จากที่เล่าค้างเอาไว้ในครั้งที่แล้ว ว่าลีเย่ในเวลานั้นถูกห้อมล้อมไปด้วยอสูรแห่งท้องทะเล และเหล่ามังกรร้ายบนภูเขา ราชาแห่งหินได้เรียกเหล่าเซียนมารวมตัวกัน เพื่อคืนความสงบสุขให้กับพื้นโลก ว่ากันว่าก่อนที่ท่านราชาจะออกรบ ได้เคยกล่าวคำพูดเหล่านี้เอาไว้ นี่คือยุคแห่งเทพเจ้าและอสูร ข้าไม่ได้ต้องการครอบครองโลกใบนี้ แต่ข้าก็ไม่สามารถทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ทรมานได้ ข้าจึงบัญชา ให้กวาดล้างความวุ่นวายทั่วทุกสารทิศ และปกป้องท่าเรือให้ปลอดภัย นั่นคือสัญญาฉบับแรกของหลี่เย่ และตอนนี้ สัญญาฉบับสุดท้าย ก็ได้ถูกกำหนดไว้แล้วเช่นกัน